ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันในช่วงทำอาหารอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้เมนูจะเป็นเมนูสุขภาพเมนูหนึ่งนะฮะ ก็คือเมนูเป็นเมนูซุป แล้วก็เป็นซุปผักนะครับ แต่เป็นครีมซุป ซึ่งก็คือเป็นซุปจากที่ทำมาจากดอกกระหล่ำนะฮะ หรือว่า cauliflower creamy soup นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็อันดับแรกก็คือ leek หรือว่าต้นกระเทียมนะฮะ อันนี้คือเราจะใช้ในส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่าส่วนลำต้นที่เป็นสีขาวไม่ใช้ส่วนใบที่เป็นสีเขียวนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปั่นแล้วกรองออกมาเนี่ย พอตอนปั่นแล้วเนี่ย ไอตัว สีของซุปเนี่ยจะเป็นสีค่อนข้างสีขาวนะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือดอกกระหล่ำนะครับ แล้วก็มีน้ำสต๊อก อันนี้ผมใช้วันนี้เป็นน้ำสต๊อกไก่นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านไม่มีน้ำสต๊อกไก่เนี่ยก็สามารถใช้น้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็จะมี เป็นส่วนของ option ที่ทำให้ครีมข้นนะครับ ก็คือ cooking cream แล้วก็ไข่แดง แล้วก็แป้ง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับว่า ขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง อันดับแรกนะฮะ ผมจะสไลซ์ leek ก่อน ส่วนใหญ่นะครับต้นกระเทียมเนี่ยก็คือจะเป็น base หรือว่าเป็นวัตถุดิบขั้นพื้นฐานในการทำซุปทั่วๆไปอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สไลด์ ดอกกระหล่ำนะฮะ เริ่มจากตัดออกมาให้เป็น ช่อๆก่อนนะครับ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นดอกนะฮะ พอเราตัดออกมาแล้วมันจะมีดอกเล็กๆแตกออกมาเนี่ย เราเก็บไว้ใช้สำหรับตกแต่งได้นะครับ จะคัดแยกไว้ เล็กน้อยฮะ ส่วนที่เป็นก้านใหญ่เนี่ยเราจะไม่ใช้นะฮะ พยายามใช้ส่วนที่อ่อนที่สุดนะครับ โอเค หลังจากที่เราบิก็คือตัดก้านใหญ่ออกไปแล้วนะฮะ คราวนี้เราจะมาแช่น้ำสักแป๊บหนึ่งเพื่อทำความสะอาดนะครับ หลังจากที่เราแช่ในน้ำเปล่าแล้วฮะ เราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยครับ พอเราใส่น้ำส้มสายสายชูลงไปแล้วเนี่ย ใส่ไปเพื่อตามดอกกระหล่ำนะครับ อาจจะมีหนอน นะฮะ เป็นลูกหนอนที่อยู่ตามหลืบตามซอกของก้านเนี่ยฮะ ถ้าเราแช่ในน้ำส้มสายชูแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวหนอนจะออกมา <laughs> ถ้าเกิดมีหนอนอยู่ข้างในนะฮะ แช่ไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก สองสาม นาทีครับ แล้วก็เททิ้ง แล้วก็มาแช่ใหม่ซ้ำประมาณสักสองรอบอะฮะ เพียงเท่านี้ดอกกระหล่ำก็จะสะอาด ใช่ครับหลังจากที่ผมเทน้ำทิ้งเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือทำความสะอาดรอบแรกแล้วเดี๋ยวคราวนี้เราจะมาต้มหนึ่งรอบก่อนวิธีการต้มรอบแรกเนี่ยต้มเพื่อให้แค่ดอกกระหล่ำเนี่ยนิ่มขึ้นเล็กน้อยนะฮะเราจะไม่ต้มซุปนี้จนเปื่อยมากจนเกินไปเพราะงั้นเดี๋ยวจะเป็นกากนะฮะ วิธีการทำอันแรกคือผมจะลวกผักนี้โดยที่เตรียมน้ำเย็นไว้ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ นำไปลวก ก็สังเกตง่ายๆครับวิธีการลวกรอบแรกก็คือว่าหลังจากที่เราใส่น้ำเดือดลงไป นะครับพอน้ำเดือดปุ๊บเนี่ยเราใส่ดอกกระหล่ำลงไปเนี่ย แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดอีกรอบเพียงเท่านี้ก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะตัก ช็อกน้ำแข็งทันทีหนึ่ง โอเคพอน้ำเดือดแล้ว ก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็ตักออกมาแช่น้ำเย็นนะฮะ ใช่ครับหลังจากที่เราแช่ดอกกระหล่ำนะฮะคราวนี้เราจะมาผัด อ่าลีกที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับหรือว่าต้นกระเทียม ก็คือใส่เนยลงไปเลย ครับพอเนยละลายแล้วนะครับ เราจะใส่ ต้นกระเทียมที่เราสไลด์เมื่อกี้ลงไปผัด แล้วก็ผัดแค่พอให้เขาเรียกว่าผักสลดก็คือผักเนี่ยคายน้ำออกมา หลังจากที่ต้นกระเทียมเรา คายน้ำหรือว่าผัดจนสลดแล้วนะครับเราจะใส่แป้งลงไป ก็คือร่อนแป้งให้ทั่ว ระวังนะครับคือเราต้องผัดคือไม่ให้แป้งเนี่ยติดกันเป็นก้อน
Well, most people can meditate.
โอเคหลังจากนั้นเราจะใส่น้ำสต๊อกลงไปนะครับ ที่ผมใช้ก็คือเป็นน้ำสต๊อกไก่หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็คือสามารถใช้น้ำเปล่าได้
Those who
ใส่ลงไปเล็กน้อยแล้วก็ขูดกระทะก่อนนะฮะ
They found that meditation
เอาแป้งที่เกาะที่ก้นเนี่ยออกมาให้หมดก่อน
I found that
โอเคพอเราต้มไปแล้วน้ำเริ่มเดือดแล้วนะฮะคราวนี้เราจะใส่ ดอกกระหล่ำ
And it teaches two rules of life.
ตามลงไปเลยนะครับ
Rule number one, I is thinking.
แล้วก็ต้มไว้สักพักหนึ่งนะฮะ
Two,
คอยดูแล้วก็คอยสังเกตว่าดอกกระหล่ำเนี่ยนิ่มได้ที่สุกพอหรือยัง เราจะไม่ต้มจนเละนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คคอยเช็คเรื่อยๆเพราะว่าแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับพอสุกเสร็จเนี่ยปิดไฟเดี๋ยวเราจะปั่นทันทีเลย
There are problems in life.
โอเคระหว่างที่รอให้ดอกกระหล่ำสุกนะครับ
Problems come
ระหว่างนี้ผมจะมา reduce cream รอไว้ก่อน
different occasions.
ก็คือใช้ cooking cream นะฮะเคี่ยวจนงวด ที่ทำนี่เพื่อว่าเราจะทำให้ซุปเนี่ยข้นขึ้นมา โอเคหลังจากที่ซุปได้แล้วนะครับใส่เหยือก แล้วก็ต้องคอยดู cooking cream ของเราด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อน หลังจากที่เราปั่นซุปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ครีมที่เรานำไปเคี่ยวจนงวดเมื่อกี้เนี่ย ผมจะเอามา แช่น้ำเย็นแป๊บหนึ่งนะฮะลดความร้อนอุณหภูมิสักเล็กน้อย เพราะว่าที่ต้องลดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไข่แดงลงไปผสมถ้าเกิดว่าร้อนจนเกินไปเนี่ยไข่แดงจะกลายเป็นเม็ดทันทีเลย พอเราลด ความร้อนจากครีมเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ไข่แดงลงไปนะครับ คนให้เข้ากันกับครีมเลยนะฮะผสมให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลย หลังจากนั้นเราจะมากรอง คราวนี้เราก็จะได้เนื้อครีมที่ไม่มีเศษอะไรเลยนะฮะเป็นครีมล้วนๆ หลังจากที่เราได้ครีมเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะตักซุป ลงไปผสม แล้วก็คนให้เข้ากันทันทีเลยนะฮะอย่าทิ้งไว้นาน พริกไทยที่จะใส่ลงไปเนี่ยเนื่องจากซุปเนี่ยจะมีสีค่อนข้างขาวนะครับ เพราะฉะนั้นพริกไทยที่ใส่เนี่ยเราจะใช้พริกไทยขาวไม่ใช่พริกไทยดำนะฮะ ได้แล้วคราวนี้ผมจะตักเสิร์ฟแล้วนะครับ โอเคเพียงแค่นี้ก็ได้ซุป ดอกกระหล่ำเรียบร้อยแล้วนะฮะ